วิธีการทดลอง 1. จุ่มปากขวดพลาสติกลงในบีกเกอร์ใบที่ 1 ดังรูป เพื่อให้เกิดแผ่นฟิล์มบางๆของน้ำยาล้างจานปิดที่ปากขวด สังเกตลักษณะของฟิล์มที่ปากขวด
2. ใช้ขวดพลาสติกจุ่มลงในน้ำร้อนโดยหงายปากขึ้น สังเกตเห็นได้ว่าพบฟองเกิดขึ้นบริเวณปากขวด และข้อ 3 ทำการทดลองซ้ำตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 2 แต่เปลี่ยนจากน้ำร้อนเป็นน้ำผสมน้ำแข็งแทน จะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อจุ่มลงในน้ำเย็นจะเกิดปฏิกิริยาช้ากว่าจุ่มในน้ำร้อน และลักษณะฟองของน้ำเย็นจะแตกต่างกับลักษณะฟองของน้ำร้อนอย่างเห็นได้ชัด
สรุปกิจกรรมที่ 7.2 นะคะ ก็คือการจุ่มปากขวดพลาสติกลงในน้ำยาล้างจานนะคะ ซึ่งการจุ่มปากขวดพลาสติกลงในน้ำยาล้างจานนะคะ จะมีความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและอุณหภูมิของอากาศค่ะ ซึ่งปริมาตรและอุณหภูมิของอากาศนะคะ ก็จะลดลงค่ะ ซึ่งสรุปได้ว่าปริมาตรนะคะ แปรผันตรงกับอุณหภูมิของอากาศนั่นเองค่ะ